คนทั่วไปอาจจะมองว่าผลไม้อบแห้งมันจะมีน้ำตาลเยอะ เพราะว่าด้วย process ปกติมันจะเป็นการนำผลไม้ไปแช่อิ่มก่อน แล้วถึงนำมาอบแห้ง Chew Green อยากทำผลไม้อบแห้งที่ยังคงรสชาติจริงๆของผลไม้ตอนที่กำลังอร่อยที่สุดมาทำแห้ง โดยที่ไม่ปรุงแต่งอะไร เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าค่ะ แล้วก็ยังสามารถเป็นเหมือน snack ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นได้ ผลไม้แรกสุดเลยคือกล้วยน้ำว้า ตอนที่เราได้ลองทานกล้วยน้ำว้าตากแดดของคุณแม่ค่ะ เป็นตัวว้าวว่าการที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย มันทำให้กล้วยน้ำว้าอร่อยได้ขนาดนี้เลยหรอ ก็เริ่มทดลองในการติดต่อไปร้านค้า ซึ่งมันก็พอดีกับเทรนด์สุขภาพ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีโอกาสเข้าไปอยู่ในตลาดที่ใหญ่ขึ้น แค่ปีเดียวค่ะ ก็เจอโควิด กลับมานั่งคิดทบทวนทุกอย่างใหม่ rebrand ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบความยั่งยืน เราทำยังไงได้บ้าง เราก็อยากนำเสนอธรรมชาติที่สดใสผ่าน packaging ให้มันเข้าถึงคนได้มากขึ้น เราจะเลือกผลไม้ตอนที่สุกกำลังพอดี เนื้อสัมผัสกำลังพอดี ในฤดูกาลนั้นที่ปลูกการที่เราไม่ปรุงแต่งอะไรกับตัวผลไม้เลยทำให้เราต้องใช้วัตถุดิบหรือต้นน้ำจะต้องดีมากๆ บางสวนมี GAP แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ปิดประตูว่าถ้าไม่มี GAP เราไม่ทำงานด้วย เพราะเรารู้สึกว่าคนที่ตั้งใจทำจริงๆ มี ตอนนี้ที่ทำงานร่วมกันอยู่ทั้งหมดประมาณ 80-100 ครัวเรือน เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะอนุรักษ์พันธุ์พื้นบ้านที่อาจจะทำมูลค่าได้ไม่มากถ้าขายผลสด เช่นสับปะรดนางแลมะม่วงมหาชนก ถ้าไม่ใช่ทานสด เราเอามาแปรรูปได้ไหม ตอนนี้เราก็ทำอบแห้งอยู่ กลุ่มลูกค้าของ Chew Green จะมี range ตั้งแต่คนที่ทานสุขภาพ ล่าสุดก็จะมีกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของที่มาจากไทยโดยตรง ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวด้วยแหละ กลุ่มที่เป็น B2B เราจะทำงานกับโรงแรมร้านอาหารนำเสนอผลไม้ไทยในรูปแบบที่ต่างออกไปจากที่เราขายหน้าร้าน ล่าสุดก็จะมีเราแตกแบรนด์ออกมา ซึ่งเป็นรูปแบบของ product ที่ต่างออกไปเลย ไม่ใช่เป็น snack ละ แต่เป็นขนมปังอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็น trail mix เป็น grain เป็น granola bar โดยใช้วัตถุดิบของไทย ซึ่งเราเชื่อว่าสู้วัตถุดิบต่างชาติได้เหมือนกัน Chew Green คือเคี้ยวเขียวในที่นี้คือไม่ใช่แค่สุขภาพ แต่เขียวเหมือนกับ Green Value ค่ะ เป็นดีต่อทั้งตัวเองดีต่อทั้งผู้อื่น ทุกๆคำเคี้ยวมันสามารถที่จะส่งคุณค่าได้ ทั้งลูกค้าก็อิ่ม คนที่อยู่เบื้องหลังก็อิ่ม มันเกิดมาจากคำเคี้ยวของเรานี่แหละ มันส่งผลไปได้ต่อหลายๆอย่างเลย